สวัสดีครับ ผมอาร์ทท่อซิ่งอยากวิ่งคลิกนะครับ คันนี้เป็น BENZ W207 นะฮะ Cabriolet นะฮะโหหล่อมากนะฮะ คันนี้มาจัดชุดท่อสูตร EURO ARTS EXHAUST นะครับ มีปลายชุดหลังเนี่ยเป็นคาร์บอน Akrapovic ไซส์ขนาด 4 นิ้ว สแตนเลสนะฮะ 304 หนา 1.5 มิลนะฮะ หม้อพักสูตร EURO ARTS EXHAUST นะฮะ อันนี้จัดชุดท้ายไม่ดังนะฮะ เสียงสปอร์ตสปอร์ตแบบกึ่งกึ่งๆ นุ่มๆนะฮะ ไม่ดังเข้ามาในรถมาก แต่มีเสียงข้างนอกแบบกำลังหล่อพอดีนะฮะ เพิ่มอัตราเร่งนะครับ ชุดนี้บอกไว้ก่อนเลย ซ้ายขวาเนี่ยหม้อแบบสูตร EURO ARTS ของเราเนี่ย ใหญ่นะฮะ ดูดุดันนะฮะ ดู AMG มากๆนะฮะ สนใจนะครับ BENZ W207 นะฮะ หรือเบนซ์ทุกรุ่นนะฮะ มาจัดชุดท่อสูตร EURO ARTS EXHAUST นะฮะ เพิ่มกำลังเพิ่มเสียงให้หล่อ มีระบบเปิดปิดวาล์วมีการจูนกล่อง มีการใส่กล่องคันเร่งไฟฟ้าทุกอย่างรับจบหมดฮะ มาอาร์ทท่อซิ่งอยากวิ่งคลิกได้เลยครับ กับชุดท่อสูตร EURO ARTS EXHAUST สูตรลับหญิงทองหล่อขอบคุณครับเอากดให้ดูอีกทีหนึ่ง เห็นไหมตึงกว่าเดิมไหมครับคันเร่ง ขับสนุกแน่นอน ขอบคุณครับ